ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 26 กรกฎาคม พศ 2566 นะคะ เช้านี้บรรยากาศก็ฝนตกรินรินนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ฝนยังไม่หายตกเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนตกมา 4-5 วันแล้วนะคะ ไม่ได้กรีดยางมา 4-5 วันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพายุเข้านะคะช่วงนี้เนาะ นี่นะคะบรรยากาศแต่เช้านะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะแอดก็จะมานำเสนอ สูตรคำนวณของปู่ขอนแก่นและก็เลขฝันของปู่นะคะ เพราะว่าเลขสูตรกับเลขฝันได้ตัวเดียวกันนะคะ ได้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันของปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพรว่ายังไงเนาะโอ้ วันนี้วันพระ
ค่ะ
วันพระน้อยศีลน้อยคนอีสานเรียกวันศีลน้อยวันศีลใหญ่ก็5
อ๋อ ค่ะปู่
ค่ำเนาะ
อ๋อ
เมื่อเช้าสทก็ มาวัดก็มาถามหลวงปู่เนาะ เด็ก5 คนมาหาไหมวะโอ้มันมาหาบางทีมันชอบมาวันพระ บางทีมันก็มา
อ๋อ
มันก็บอกถูกก็อย่างว่าแล้วบางทีมันก็บอกไม่ถูก
ค่ะปู่
ความฝันก็ยังไม่ไปฝันหามันหรอกไม่ฝันใน ยังเพราะว่าวันต้องรอคืนนี้ก่อนมันจะฝันเห็นมันบางทีมันก็บอกถูกเหมือนกันแหละตรงเป๊ะบางทีมันก็
อ๋อ อ๋อ
บอกไม่ถูกมันก็เราเนี่ยแหละอย่างเราผีมันก็ มันยังไงอ่ะมันก็บอกถูกบอกผิดเหมือนกันแหละผี
ค่ะ
ก็คุยเป็นผีเป็นสางไปเลยแหละมันก็เด็กเนาะมันก็พูดตามภาษาเด็กเนาะ
<laughs> ค่ะก็มีเข้าบ้างผิดบ้างแหละปู่ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ขนาดเรา เขาว่า งานแหละ แต่ว่า งวดที่ผ่านมามันได้แต่6แล้วผมก็ได้6 7 6 8 6 2ก็ซื้อแต่เราส่งไปผิดให้เขาก็เลยไม่ถูกก็เลยอ่ะ
อืม
มันก็ผิดถูกถูกธรรมดาแหละ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะปู่งวดนี้เอาใหม่เจ้าค่ะ
แต่ว่า งวดนี้หลวงปู่จะเอาไอ้หวยที่หลวงปู่ทำไว้สี่ตัวเนี่ย
อ๋อ จะลงเลขสูตรก่อนเนาะ
ให้ญาติโยมไปเสี่ยงทายดูที่ว่ามันจะถูกหวยดังหวยเด่นหวยใครที่ไหนก็ไม่รู้แหละนะแต่ว่าบางทีมันชอบเว้นงวดที่ผ่านมามันเว้นงวดหนึ่งงวดนี้มันอาจจะเข้าก็ได้มันชอบเป็นมันเว้นงวดหนึ่งงวดที่สองมามันจะเข้าปั๊บเลยมันจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะปู่
แต่หลวงปู่ไม่ซื้อสักทีหรอก พอไม่ซื้อมันก็เอาเข้าอีกเข้าพอดีก็
อืม
มันเป็นแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะให้ญาติโยมไปสี่ตัวเนี่ยแต่มันเป็นหวยบนมันเป็นหวยบนนะสูตรหวยบนแต่บางทีมันก็โผล่ไปออกล่างเหมือนกันบางทีมันเป็นบน
ค่ะปู่ อ๋อ
เป็นหวยบน
หวยบนเนาะปู่เนาะ
จะบอกสองตัว มันก็ บอกไปเยอะหรอกสี่ตัว
ค่ะปู่
คือว่าสี่ตัวเนี่ย หลวงปู่คิดว่ามันไม่ค่อยได้กลับ มันออกมามันก็ออกมาตรงๆเลย
อ๋อ อ๋อ ส่วนมากจะเข้าตรงใช่ไหมคะ
มันเข้าตรงมันจะเข้าตรงๆมันไม่กลับมันไม่ได้กลับ
โอ้ ดีเลยค่ะปู่เนาะ
มันก็ แต่ว่ามันมีสี่ตัวแต่ว่ามันจะเป็น สี่ตัวเนี่ยมันจะเป็น83นะ
อ๋อ มี83ใช่ไหมคะ
85 83 85 73 75เนี่ยโยนลองสี่ตัวเนี่ย
83 85
ใครจะกลับก็แล้วแต่เนาะ83 85 73 75 มีสี่ตัวเนี่ยนะ
73 7 75 เนาะปู่เนาะอ๋อ
มีสี่ตัว จะไปตรงหวยลงพ่อไหนอาจารย์ไหนของปู่ก็ไม่รู้นะแต่ว่า
อ๋อ
83 85 73 75
ค่ะ ค่ะปู่
จะซื้อกลับ ก็ถ้าซื้อกลับมันก็เป็น8ตัวเนี่ยมองนะมันก็เป็น38 58 37 57
ค่ะใช่ค่ะ
แบบนั้น ถ้ากลับมันก็เป็น8ตัวอีกแหละ
อ๋อค่ะ
มันก็เยอะ ได้ แล้วแต่ญาติโยมพิจารณาเอาแหละแล้วหลวงปู่ก็จะ ลองดูตามมันอีกตามทุกวันนี้อยู่
ค่ะปู่
พิจารณา บางทีมันไปออกข้างล่างบางทีมันก็ออกข้างบน เนี่ยบางทีมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ก็ซื้อบนซื้อล่างนั่นแหละปู่กันผิดพลาดค่ะปู่
บางที บางทีมันก็ไปงวดที่ผ่านงวดที่05มันก็ได้05กับ16มันอยู่ในนั้น มันก็ไปออก 05บน16ล่าง
อ๋อ ค่ะปู่
มันออกผสม ระหว่างบนกับล่างอยู่ในข้างใน แต่ ทำทีไรมันก็เว้นงวดที่ผ่านมามันเว้นมาได้แต่6อยู่ แต่มันไม่ได้2มัน68
อ๋อ
67 67 68อะไรแบบนี้
ค่ะ
มันไม่ได้มันไม่เป็น62 เนี่ยมันเป็น 62 มันก็ได้แบบนี้แหละ83
อืมเสียดายเนาะปู่เนาะงวดที่ผ่านมา
85 73 75ใครจะกลับก็จะ37 57 38 58แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ใครจะกลับพิจารณา
ค่ะปู่
เรากะว่าเอาสัก คิดว่าในใจก็คัดไว้สักตัวหนึ่งแล้วหลวงปู่ก็ ชอบ 85กับ75นี่แหละ
อ๋อชอบ85กับ75เนาะ ก็เน้นให้ FC 85กับ 75เนาะ
หลวงปู่อาจจะกลับ 85 8 57 75 57อะไรแบบเนี้ย
ค่ะตัวเน้นเนาะปู่
แล้วถ้าใครจะชอบยังไงนะหลวงปู่บอกไปตามความคิดนี่แหละตามสี่ตัวนี่แหละไม่มากเท่าไหร่หรอกสี่ตัว
ค่ะปู่
ถ้าจะเน้นไปสองตัวเนี่ยก็ยังไม่เน้นให้หลวงปู่ฝันก่อนคืนนี้วันพระน้อยวันพระ
อ๋อ
8 ค่ำ
ค่ะวันนี้ก็นำเสนอแต่เลขสูตรเนาะปู่
ถ้าฝันดี ถ้าฝันดี ก็ฝันเนี่ยโยมฝันอยู่แล้วฝันนานแล้วฝันได้4-5 วันแล้วฝันเอา คนมาบอกคนมาร้องบอกโอ้ยหวยออก57เขาว่าไง
อ๋อก็ตรงกับเลขสูตรเนาะปู่เนาะ
มาตรงกับลูกนะไม่ออก57ยังไงหลวงปู่ถูกไหมหลวงปู่ว่าดูก่อนดูหาดูก่อน ไม่ถูกหลวงปู่แบบเนี้ย พอดี ก็เลยมีวัยรุ่นคนหนึ่งก็เลย ผมถูกอยู่200หลวงปู่ ก็ถามว่าไอ้มึงไปซื้อหวยยังไงรุ่นหลานนั่นแหละ ไม่เคยซื้อหวยมึงจะถูก200เนี่ยเดี๋ยวผมหลวงปู่ผมเอาตังค์มาถวายด้วยมันว่า มันเข้าไปบ้านกลับมา เอ้ากลายเป็นพระทีนี้เอ้า มันทำไมเป็นพระวะ มึงไปบวชตอนไหนมึงเดินไปบ้านเมื่อกี้มันห่มผ้าเหลืองมาเอ้า มันก็เอาซอง ปัจจัยน่ะใส่มาให้หลวงปู่แต่ว่าไม่ได้นับอยู่ข้างในน่ะมันมีปัจจัยอยู่แต่ว่า
อ๋อ
มันกลับมามันออกมันเป็นพระมาทีนี้
ค่ะปู่
เอ้า มันทำไมเป็นพระมา มันเข้าบ้านเป็นโยมแล้วออกมาทำไมเป็นพระหลวงปู่ว่าแบบนี้แหละ มันเห็นคนพูดกันว่าหวยออก57แต่ไม่ได้บอกว่าข้างบนล่างนั่น
อืม
ได้ยินแต่ว่าหวยออก57
ค่ะปู่
หลวงปู่ว่ามันจะ มาต้ม หลวงปู่ไหม <laughs> มันหลอก มันพูดแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะค่ะ สงสัย
ว่ามันจะมาหลอกมาต้มหลวงปู่ไหมหลวงปู่ก็คิดอยู่หรอก
อ๋อเด็กห้าคนอีกไหมคะปู่หรือว่าเด็ก
แต่ว่ามัน
คนใหม่เนาะปู่ที่ว่าบอกตัวเลขอ่ะ
วัยรุ่นไม่ใช่เด็กพวก5 คนหรอกวัยรุ่น
อ๋อคนละคนเนาะปู่เนาะ
แต่คนบ้านหลวงปู่จำชื่อมันไม่ได้มันชื่ออะไรก็คน วัยรุ่น15-16 ปีนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ไม่รู้จักชื่อมันลืมชื่อมัน
ค่ะปู่
เด็กบ้านหลวงปู่ลูกหลานบ้านหลวงปู่นั่นแหละเอ้า มันว่า เล่นที่วัดอยู่เรื่อยแต่ไม่รู้จักชื่อมัน
อืมเจ้าค่ะปู่
มันทำไมมึงผมถูกหวย57 200โอ้ผมซื้อ200หลวงปู่ว่าโอ้ดีดวงดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาปัจจัยมาถวายหลวงปู่เข้าไปบ้านกลับมากลายเป็นพระทีนี้เอ้ามันจะไปเป็นพระ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วมันจะเป็น58หลวงปู่ก็คิดอยู่ เพราะว่าพระก็แปลว่า8ว่า7นะเนาะ
ก็ตรงกับเลขสูตรพอดีเนาะปู่เลขฝันกับเลขสูตรได้ตัวเดียวกันเนาะ
มันตรงกับเลขสูตรหลวงปู่ก็เลยสงสัยมันตรงกับเลขสูตรสี่ตัวเนี่ยมันดูสี่ตัวเนี่ยไหม
โอ้ ยต้องใช่แน่ๆเนาะปู่เนาะ
มัน มีโยมที่โยมอ่ะเขาเป็นยามเขาเป็น ยามอยู่ที่ปลายจีน
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาแกก็ บอกหลวงปู่อยู่62แกว่า
อ๋อ
เขาได้มาจาก62ตัวเดียวเนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาได้มาจากจังหวัดอะไรฉะเชิงเทราอะไรเนี่ยแถวๆนั้นแหละหลวงปู่ก็ แกก็ ซื้อ50 บาท เขาได้มาแกโทรบอกหลวงปู่วันนี้โทรบอกก็ตัวเดียวกันกับหลวงปู่บอกโยมลองเลยนะ
อ๋องวดนี้เขาโทรบอกตัวไหนอ่ะปู่
แต่มันจะมี เขาส่งมาทางไลน์เดี๋ยวหลวงปู่จะส่งไปให้โยมลองดูทางไลน์น่ะ ตัวเดียวกันกับของหลวงปู่เนี่ยแหละ83
อ๋อ อ๋อ
73
ค่ะ ค่ะ
84 74นี่มันอยู่ใน83 73 84 74ที่จริงอ่ะของหลวงปู่มันมี84
อืม
74โยมลองหลวงปู่ว่า4ไม่ค่อยมาหลวงปู่เลยตัดออก84กับ 74ก็เลยมันก็เหลือ83
อืม ค่ะปู่
85 7 73 75เนี่ยแบบนี้หลวงปู่เลยตัด84กับ74ออกหลวงปู่ว่า4มันค่อยมีถ้ามันออกมันก็ มันเป็น6ตัวของหลวงปู่แต่หลวงปู่ตัดให้มันเหลือ4ตัวน้อยตัว
ค่ะปู่
มันมี6ตัวแต่ตัดออกให้มันเหลืออยู่4ตัว
อืม
เพราะว่ามันเยอะเกิน6 ตัวหลวงปู่ว่าเยอะแล้วหวย
ค่ะ ค่ะสี่ตัวแหละพอดีค่ะปู่ไม่เยอะค่ะ
ให้มันเหลืออยู่4 ตัว เพราะไปตัด ให้มันเหลือ75 85 83 73แบบเนี้ย
ค่ะปู่
ให้มันเหลืออยู่แค่เนี้ยเหลืออยู่4ตัวแค่เนี้ย
อืม
เขาส่งมาหลวงปู่หลวงปู่จะส่งให้โยมลองดูว่ามันเขาส่งมาเมื่อคืนเนี่ยแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะปู่
เมื่อคืนเนี่ย บนว่าเขาว่า มันก็ เขาเขียนบอกกำกับบอกมาอยู่
อืม
หวยของหวยเขานะมันก็มี83 73 เหมือนของหลวงปู่แหละโยมลอง
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกตัวเนี่ย อ้าว แต่ก็ไม่ได้ฟันธงหลวงปู่ก็ไม่ฟันธงหรอก ไอ้ใกล้ๆวันก็เขาบอกมาตัวเดียว62งวดที่ผ่านมา
ค่ะ อ๋อ
วันตอนเช้าวันหวยออกสายๆหน่อยประมาณสัก นั่นแหละ10 โมงเช้าแล้วก็ส่งมาให้หลวงปู่ดู
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ไม่ใช่62จะ62หวยมันไม่ได้ออก62นานแล้วมันออกตรง65มัน
ใช่ค่ะปู่
จะมา หลวงปู่ก็ ซื้อ60นั่นแหละ
อืม
62ก็ลงไว้แต่ลืม อันนั้นเจ้ามือเขาลืมส่งเจ้ามือเขา62ซื้อไว้100ก็ลืมส่งเขาไปมาก็ออกมาจริงๆ62 อ้าวเลยไม่ถูกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยบางคนก็ซื้อ40นั่นแหละฝันได้40เขาบอก40ก็เลยฝันได้40ก็เลยซื้อ40มันเลยออก30ก็ไม่ถูกเหมือนเดิมเนี่ย
<laughs>
มัน
ค่ะปู่
ก็
ละอองก็ไม่ถูกเหมือนกันค่ะปู่โอ้เจ็บหนักค่ะ
ทาง40บ้าน40บ้านหลวงปู่เมื่อที่ผ่านมาเขาก็เต็ม
ก็ซื้อ
เขาขายประมาณ1,000อะไรเต็ม
อ๋อซื้อ
มันเต็มแล้วเขาก็เลยไม่ขาย เขาไม่อั้นเราก็เต็มหวยเต็มเขาขายแผ่น1,000
ค่ะค่ะปู่ อ๋อ ค่ะ
หมดนั่นเขาก็ไม่ขายใครซื้อก่อนก็ได้ก่อนใครซื้อก่อนก็เสียเงินก่อน
ใช่ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าหวยมันไว้ออก40มันออก30ใครซื้อก่อนก็เสียเจ้ามือก่อน
ค่ะ ปู่งวดนี้มั่นใจไหมคะปู่
วันนี้ก็ ให้พิจารณา วันนี้หลวงปู่ให้พิจารณาดูว่าเดี๋ยวคืนนี้วันพระเดี๋ยวเผื่อฝันดีตอนเช้าอะไรเนี่ยหลวงปู่จะโทรไปพูดให้ฟังเด้อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะเจ้าค่ะปู่
ความฝัน ในวันนี้ก็อาจจะ ทำพิธีหล่อต้นตรงต้นเทียนญาติโยมก็มาก็ใกล้เข้าพรรษาเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอาให้ฝันดีให้พิจารณาญาติโยมทุกคนนั่นแหละพิจารณาว่ามันคือชอบเราก็เอาไม่ชอบเราก็จะไปซื้อมันนั่นหวยมันไม่แน่นอนหรอกเราก็ฟังไว้พิจารณา
ค่ะ ค่ะปู่
หลวงปู่ก็ยัง ไม่มั่นใจ100% ล้านเปอร์เซ็นต์หรอกบอกตามสูตรที่เคยทำมานั่นแหละมันเคยถูกก็เลยบอกให้ญาติโยมฟัง
อ๋อ ค่ะ
มันจะกำหนดว่าเป็นบนเป็นล่างนั่น
เจ้าค่ะ
พิจารณาเอาพิจารณา ให้มีโชคมีลาภทุกคนนั่นแหละอยากให้มีญาติโยมมีโชคมีลาภใกล้เข้าพรรษา แล้วก็ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนั่นแหละ
ค่ะสา
ทำอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยทุกท่านทุกคนเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะ สาธุ เจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ